เฮียฮูกดินแดงพอดแคสต์ เชื่อเฮียดิเฮียผ่านมาเยอะ สวัสดีวัยรุ่น ขอต้อนรับสู่เฮียฮูกดินแดงพอดแคสต์พอได้ยินคำว่ายาเสพติดเคยสงสัยไหมว่าทำไมคนถึงติดยาคนเราติดยาเพราะเพื่อนจริงหรือวะวันนี้ฤกษ์งามยามดีเฮียจะพาไปไขข้อข้องใจเองวันก่อนไปเจอบทความของนายแพทย์กันตพงศ์เล่าลือพงศิริพูดไว้สะดุดจิตน่าสนใจสุดๆเลยอยากจะมาแชร์ให้ฟัง หมอได้เล่าว่าตลอดชีวิตการเป็นหมอได้ยินผู้ป่วยอ้างสาเหตุที่ทำให้ต้องเล่นยามาหนึ่งร้อยแปดอย่างหมอได้ยกตัวอย่างประมาณว่าบางคนบอกว่าเครียดก็เลยเล่น เครียดทีไรก็อยากกินเหล้าเล่นยาตลอด หมอก็แนะนำวิธีแก้แบบคูลๆไปว่าเครียดเหรองั้นเปลี่ยนความคิดดูดิจากแต่ก่อนเครียดแล้วอยากเล่นยาลองเปลี่ยนมากินน้ำอัดลมเวลาเครียดแทนช่วยได้เหมือนกันแหละ บางคนบอกว่าเล่นยาเพราะเพื่อนตัวเองไม่ได้อยากเล่นจริงๆ หมอก็เลยถามกลับเลยว่าถ้างั้นเพื่อนชวนไปติดคุกจะไปด้วยไหมเชื่อเถอะทุกคนตอบว่าไม่แล้วใครมันจะไปวะใครชวนก็ไม่ไปทั้งนั้นแหละเข้าใจได้เลยป่ะว่าเราเลือกที่จะเล่นหรือไม่เล่นเองบางคนก็อ้างนู่นอ้างนี่สรรหาเหตุผลเข้าข้างตัวเองว่าหยุดเล่นไม่ได้หรอกหมอลงแดงตายก่อนพอดีเจอเหตุผลแบบนี้ก็เข้าทางหมอเลยอะดิหมอตอบกลับหน้าหงายแบบชนะน็อกไปเลยว่ากลัวลงแดงใช่ไหมล่ะ งั้นมานี่เลยมาบำบัดกับหมอไม่ลงแดงตายแน่นอนสรุปแบบสั้นๆว่าถ้าจะโทษเพื่อนเป็นสาเหตุหลักของการติดยาหมอให้คำตอบว่าไม่จริงไม่จริงเพื่อนเป็นแค่สาเหตุหนึ่งแต่ก็ไม่ใช่สาเหตุหลักจะติดหรือไม่ติดก็ขึ้นอยู่กับตัวเองฟังมาถึงตรงนี้อาจจะมีคนสงสัยว่าถ้าไม่ใช่เพราะเพื่อนแล้วเพราะอะไรวะหมอเขาก็ตอบไปแล้วว่า จริงๆสาเหตุหลักที่ทำให้คนเล่นยามาจาก low self esteem หรือความพึงพอใจในตนเองต่ำเพราะธรรมชาติของคนที่เล่นยาเนี่ยมันจะมีความเครียดความน้อยใจหรืออารมณ์ซึมเศร้าอยู่ลึกๆความรู้สึกพวกนี้อาจจะมาจากถูกทิ้งบ้านแตกเป็นโรคเศรษฐกิจตกงานหรือติดหนี้คนกลุ่มนี้จะไม่มีความสุขเลยต้องหาความสุขจากการใช้สารกระตุ้นแทน จะบอกว่าเล่นยาไม่ใช่ทางออกเลยนะ มีแต่จะทำให้คนเล่นยาแย่ลงทุกอย่างทั้งด้านของร่างกายและจิตใจ ทุกปัญหามีทางออกโว้ย ที่จะสื่อก็คือไม่ว่าคนเล่นยาจะเป็นใครอยู่ในสิ่งแวดล้อมแบบไหนใช้ยาชนิดไหนหรือเล่นมานานแค่ไหนทุกคนเลิกยาได้และทุกคนมีทางเลือกเสมอ โดยคนรอบข้างต้องช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้เขารู้สึกว่าเขายังมีข้อดีในตัวและมีทางเลือก ส่วนวิธีที่จะทำให้คนเล่นอยากเลิกยาและเข้ารับการบำบัดเองเนี่ยหมอก็พูดมาหลายประเด็นแต่เฮียขอสรุปเป็นสามประเด็นหลักตามนี้ วิธีแรก อย่าทำให้คนเล่นยารู้สึกว่าตัวเองผิดเลวหรือถูกประณาม เพราะความจริงมันแย่มากพออยู่แล้วแต่ให้บอกว่ามันผิดกติกาสังคมเพราะไม่มีใครอยากถูกด่าถึงเขาจะทำผิดจริงๆก็เถอะต่อมาใช้วิธีชื่นชมและก็ให้กำลังใจทำให้เขารู้ว่าเขายังมีโอกาสเลือกเส้นทางอนาคตได้ถึงจะเคยทำผิดในอดีตวิธีสุดท้ายทำให้เขารู้สึกถึงความมีคุณค่าในตนเองสร้างทางเลือกแก้ปัญหาให้ถูกจุดบอกเหตุผลไปเลยว่ายาเสพติดไม่ใช่ทางออกหยุดเสพทุกอย่างจะดีขึ้นสุดท้ายนี้เฮียอยากจะฝากไว้ว่าครอบครัวต้องช่วยเหลือและดูแลให้กำลังใจเขาในระยะยาวสิ่งสำคัญที่สุดของการรักษาบำบัดผู้ติดยาเสพติดคือการรักษาด้วยใจ เขาจะรู้สึกและรับรู้ได้ ขอขอบคุณบทความนี้จากนายแพทย์กันตพงษ์เล่าลือพงศิริศูนย์บำบัดรักษายาเสพติดเชียงใหม่อีกครั้งเฮียฮูกดินแดง